เอาคนผู้ชายดิ เอาจะไปก่อนนี่เอาก็หัว
ไปเอาไป
แกได้พระอาจารย์
เออนะกูเอา
จะคนนับเลย อาหารนี่ว่าสาม สามบ่
30กว่าโอ้ย
เอานับ
30กว่าแล้วนะ
แจกทางซ้ายเจ้าขวาก่อน เอายกมือสิแจกทางซ้ายเจ้าขวาก่อน
โอ้ใช่ก่อน ใช่พระอาจารย์
แจกทางซ้ายเจ้าขวาก่อน ก็จะแจกกันนะ
โอ้ยมาแล้วเอาผู้ตัวแทนมามาไหนงบมันเหมือนเหมือนอ่ะ แบมือไว้พระอาจารย์ที่ให้ แบมือไว้สาธุอายุมั่นขวัญยืนให้พระครูเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย ให้พระครู สมบัติ พระนามสกุลชุ่มเสียนนั่นล่ะ
เก็บไปซื้อเลขได้แล้วว่า
ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุก คน เดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะนับเนาะ รับเอา ท่านใดแล้วก็ลุกขึ้นไปทำงานธุรกิจของเจ้า อยู่กับเรา ดีดีดี ดีเนี่ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดรับรับรับให้ดีแบมือไว้รับรับ
แล้วนี่ครับเนี่ยครับ
ย่างย่างย่างก็ดีก่อน รับ แค่นี้ออกไปอย่ามาอีกไปเอาไปเห็นงานเจ้าของไม่เชื่อเชื่อ ไปเชียร์เชียร์ไปเชียร์เชียร์ ไป ไปเชียร์เชียร์ ย่างย่างสองย่างก่อน เอาไปเชียร์เชียร์เลยย่างเนาะนี่ย่างย่าง
ใครแล้วใครแล้วลุกไปเลยครับ
ย่าง
ลุกไปเลย
มี38 35แต่บอกคนนั้นจะกิน
เอา แถวนี้
ครับแถวนี้ครับ
30 เท่าไหร่36 คน
สามครับ
ฮะ นับเยอะ
มันเขารับไป3ที่ไหน35
6ครับ
เดี๋ยวยายเนี่ยเดี๋ยวไปบนข้างหลังก่อน
ยกมือก่อน
ใครแล้วใครแล้ว
ยกมือก่อน
เจ้าน่ะลูก
เฮ้ย เฮ้ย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  เอาครับใคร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 แล้วลุกเลยครับใครแล้วลุกเลย ลุกครับใครไม่ได้นะลุกครับลุกมากครับ ลุกครับลุกครับลุกครับลุก
ดูอะไรว่านับเงินนี่
ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยว่างเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยเมื่อละเมื่อเมื่อไรเลขท้ายนะครับเลขท้ายเด้อดูซีเรียสครับดูซีเรียสนะครับเด้อเลขท้ายเด้อ
แบมือแบมือรับสาธุสาธุ เอาไปผู้นั้น มานี่ สาธุ แบมือแบมือ
เดี๋ยวรู้ไหมครับ
แบมือค้ำไว้ค้ำไว้